สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมสวีเดนนะคะ ค่ะตอนนี้ผักกาดหอมได้มาอยู่ในดงวิสิปาหรือว่าวิสิโปนะคะ เป็นดอกไม้ป่าซึ่งกำลังบานอย่างสวยงามเลยจ้า ตามที่บอกเบื้องต้นไปในคลิปแรกนะคะว่าผักกาดหอมเจอดงกระเทียมป่า หรือว่าล้อมเลิศนะคะ ตอนนี้ก็ได้ย้อนกลับมาที่เดิมเพราะว่าซื้อของไปฝากคุณย่า คุณเลมโบ้มาส่งผักกาดหอมไว้ที่ป่าเพื่อที่จะเก็บ กระเทียมป่าไปปลูกแล้วก็ เอากลับบ้านนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกๆท่านเลยนะคะ เก็บภาพบรรยากาศสดชื่นมาฝากกันก่อน หลังจากนี้เดี๋ยวผักกาดหอมจะพาเข้าเดินไปนิดนึงเพื่อที่จะไปเก็บกระเทียมกันจ้า บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ อู้พระเจ้า และตอนนี้ผักกาดหอมก็มาอยู่ดงกระเทียมแล้วนะคะ นี่ค่ะ คุณเลมโบ้เตรียมนุงเตรียมน้ำไว้ให้เรียบร้อยค่ะ พอเหยียบต้นเหยียบใบมันกลิ่นหอม เหมือนกระเทียมชื่นใจมากเลยค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ คุณแลมโบ้บอกว่าเออเวอร์อาร์ตก็คือมันมีทั่วไปหมดแล้วก็เต็มไปหมดจ้า นี่คือดงกระเทียมค่ะ ค่ะ กล้องของผักกาดหอมมัน มันถ่ายเซลฟี่นะไม่ได้นะคะ ย้อนมาหาตัวเองไม่ได้ค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีภาพของผักกาดหอมนะคะ กำลังเป็นเบี้ยเล็กๆ ขุดไม่ได้ค่ะ มีแต่หินค่ะ โอ้โห หินทั้งนั้นเลย เก็บก็ยังไม่ได้เหมือนกัน นี่ ลงไม่ได้เลยค่ะ ผิดหวังมาก เพราะว่าเอาหัวไปไม่ได้หรอก หินทั้งนั้นค่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บใบแล้วกันนะคะ เป็นที่น่าเสียดายมากค่ะ เพราะว่าเจอหินเยอะที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ไอที่ขุดที่คุณแลมโบ้ซื้อให้มาวันเนี้ยหมาดๆเลยค่ะ หักเลยค่ะ เพราะว่าไปงัดเอาก้อนหินนะคะ ตอนนี้กำลังสั่งให้คุณแลมโบ้ อ่ายืม อุปกรณ์ขุดมาจากบ้านคุณย่านะคะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเก็บไปพลางๆก่อนค่ะ แต่ ค่ะก็เก็บได้บ้างแล้วนะคะ มัน มันเยอะมาก มันแน่น มันแย่งกันเกิดอะค่ะ ต้นเล็กเล็กฝอยๆค่ะ ถ้าเราแยกออกไปบ้างนี่มันคงจะโตขึ้นกว่านี้เยอะค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็เลย จะเก็บเอาใบอ่อนแล้วก็ยอดมันไปกินก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณแลมโบ้มาก็จะ ขอขุดแบ่ง <laughs> เจ้าที่เจ้าป่าไปไปปลูกไว้ในบ้านไว้กินบ้างนะคะ ขอเจ้าที่เจ้าป่าบ้างค่ะ แต่มันเยอะมากค่ะ มันแน่น มันแน่นไปมันก็ฝอย โทรศัพท์ก็เซลฟี่ไม่ได้ นี่นะคะ อืมไหนอ่ะ เนี่ยค่ะ ต้นเล็ก ต้นเล็กๆฝอยๆ รากมันยาวมากที่ผักกาดหอมตัดนี่ ไม่ได้มีรากติดมานะ เขาก็จะโตขึ้นมาอีกเยอะค่ะ ถ้าเราแบ่งเราถอนไปบ้างเนี่ย มันก็จะจะสวยกว่านี้ เพราะอันนี้มันแน่นมากยอดฝอยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คุณแลมโบ้หัวเราะใหญ่ <laughs> ผักกาดหอมส่งไอ้ ที่ที่ที่เสียบมันหักไอ้ที่ตักมันหัก อืม ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอค่ะ อุปกรณ์อะไรก็ไม่มีห่างบ้านพอสมควรนะคะ อันนี้ทางมาบ้านคุณย่าค่ะ เริ่มมีดอกแล้วค่ะ ไม่ใส่ถุงมือก็ไม่ได้ค่ะ มันมีไอ้ตำแยฝรั่งปนอยู่ด้วย ยอดเล็กมากค่ะ หน่อเล็กๆค่ะ เดี๋ยวจะเอาใบมันไปก่อน จิ้มแบบว่าไม่ถึงรากนะ รากมันอยู่ในซอกหินลึกมากเลยค่ะ เนี่ยไม่ไม่ถึงเลยหินดังแกรกๆ ตรงนี้เก็บไม่ได้เลยค่ะ ลมแรง อยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ ก็มีทางจักรยานเขาออกกำลังกายกัน ต้องรีบเก็บค่ะ <laughs> อายเขา มีคนมาเก็บแล้วนะคะ มีสามแม่ลูกค่ะ เข้ามาผักกาดหอมบอกว่าให้เก็บด้วยกันนี่แหละ เขาบอกว่าไม่เป็นไร เขามีจะอีกป่าหนึ่ง ฝรั่งเขาจะเกรงใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเก็บเห็ดหรือเก็บผลไม้ก็ตามค่ะ ถ้ามีคนเก็บอยู่ก่อนแล้วเขาจะไม่เขาจะไม่มาแย่งมาชิงเลย เขาจะให้เกียรติเลย เราต้องเรียกเขาก่อนค่ะ บางคนก็บอกอามามาเก็บเก็บกันหลายคนสนุกอะไรเงี้ย นี่เราก็เชิญเขาค่ะ บอกฉันเก็บแป๊บเดียว เดี๋ยวแฟนฉันมารับ เขาบอกเขาไม่ไม่เป็นไรเขา เขามีอีกป่าหนึ่ง ก็แสดงว่าแถวนี้มีเยอะ อันที่จริงแล้วคือผักกาดหอมกับคุณเลมโบ้ บอกคุณเลมโบ้ว่าให้จอดรถนะ ผักกาดหอมจะปิดคลิป จะ ให้ให้ ผักกาดหอมจะจะปิดคลิปอ่าที่ไปเอา ต้นไม้บ้าน บ้านเพื่อนของคุณเลมโบ้อะค่ะ ก็เลยบอกว่าให้คุณเลมโบ้ เอ่อ จอด จอดรถถ่ายรูปดอกไม้ค่ะ อ้าว ก็ คุณเลมโบ้เรียกบอกว่าที่รักมาดูนี่หน่อยมาดมหน่อยซิมันใช่กระเทียมป่าหรือเปล่า อ้าว <laughs> ก็เลยถึงบางอ้อ เมื่อกี้มีคนถีบจักรยานไปด้วยค่ะ โอ้ย ลมแรงเหลือเกิน โทรศัพท์ก็มีปัญหา ขนลุกค่ะเวลามีดมันจิ้มลงไปถูกหินน่ะ ตอนนี้มันมีดอกแล้วนะคะ แต่ต้นเล็กมาก หินค่ะหิน <laughs> เป็นท่าโยคะและทีนี้ ไม่ไล่หลังใจกิมหลังเลย จิ้มนี่ไม่ถึงครึ่งรากค่ะ เดี๋ยวฝนมาแตกอีก แย่งกันเกิดไปกันแน่นไป ในกระบะรถของคุณเลมโบ้ก็มีปูน มีปูนสิบห้าลูกค่ะ ให้ให้ให้ มีปูนสิบห้าลูกแล้วก็มีเหล็กเส้นอีกสิบสิบเส้นค่ะ ก็มีอ่าปุ๋ยคอก อีกแปดถุง ดูคุณเลมโบ้เขา เตรียมให้ในการเกษตร แล้วก็ ไอ สายยางต่อ น้ำไปให้รถ ในแปลงผักใกล้ๆค่ะ อีกคนวิ่งออกกำลังกายด้วยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่อายค่ะ ไม่ใช่คนแถวนี้ เส้นเล็กเท่าหัวไม้ขีดนะคะ มันแน่นเกิน เดี๋ยวค่อยไปเก็บไปเลือกที่บ้าน เสียงคน ปิดประตูรถ ไปดูก่อนนะคะ สองคุณแลมโบ้ค่ะ คุณแลมโบ้กำลังเดินทางกำลังเดินมา Hej älskling ป๊าด <laughs> เอาขนมปังมาให้ อู้ Tack så mycket älskling. Ja. Ja. Ja, men svårt kan inte på äh, inget röst. Sten. Ja, det är bra. Ja, det kan. Jaha. Ja, ja. Tack så mycket älskling. คุณเลมโบ้มาพร้อมกับ อุปกรณ์ค่ะ นี่แกซื้อมาให้ใหม่นะ อันนี้เป็นเหล็กเลย Ska fika eller hur? Ska fika, ska sitta lite. เอาขนมปังกับน้ำมาเพิ่ม นี่นะคะ ที่ผักกาดหอมบอกว่ามัน ต้นเล็กแล้วก็ฝอยมาก เพราะว่ามันแน่นกันนะคะ มัน ไม่ใช่ยอดสวยงามค่ะ เราต้องแบ่งออกไปบ้าง <laughs> มันจะได้โต นี่ อยู่ในป่าหินเก็บลำบากค่ะ เดี๋ยวเอาไปดูแลที่บ้านบ้าง <laughs> ว้า คุณแลมโบ้เรียกไปนั่งทานขนมปัง แกบอกว่าให้เก็บผักมาด้วย ให้เก็บกระเทียมป่าไปด้วย <laughs> เนี่ยค่ะ ดูสิ ดอกมันอะ เยอะมากเส้นฝอยๆเองค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยอะพรึบ เต็มป่าเลยค่ะ แต่ว่ามันติดถนนไงคะ นี่ค่ะ ได้ละ ได้แล้ว ค่ะชาวต่างชาติเขาก็จะมานั่ง ทานกันแบบ ตามป่าตามเขาวิถี
Jag går in iväg på andra, andra hållet.
ชีวิตของเขา
Där står lite bilar där borta.
อ๋อ เฮ้ยป้าป้า
Härligt.
<laughs> มีซิด
Mm.
ผักสวิเก
<laughs> Jaha.
อ๋อ
Så. Så. Så.
อืม <laughs>
Så.
Lite till.
En till.
Ja. อ๋อ
Så. Så.
อืม
Mm.
อืม เด็กๆเขาเดินกัน
Mm.
โอ้ยกลุ้มใจกับกล้องเด้อ <laughs> ว้าว เดี๋ยวผักสมิเก
Jag prövar.
โอ้ว่าก่อน ฮะ
Måste finnas mer.
อร่อยเลย Yes, it got and skin.
Mm. Passar bra.
หรออร่อยมาก
Längtar.
ๆอืม
Vi är hungriga så.
<laughs>
Jag var hela dagen ingen mat.
เดี๋ยวแกบอกว่าเรา หิวด้วย <laughs> อืม มาตรงป่ากระเทียมอีกแล้วค่ะ คุณแลมโบ้จะเอาไปใส่ ขนมปังอีก มันอร่อยมากแก <laughs> หิว หิวกันมาก ได้รสชาติเลยอ่ะ ผักกาดหอม เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะ ถ้าอยู่ทางเมืองเก่าไม่เคยเห็นนะคะ เพิ่งมาอยู่กับคุณลัมโบ้ปีแรกนี่ได้เห็นเลย มันเป็นวัชพืชค่ะ ขึ้นตามธรรมชาติ แต่ชาวเมืองเขานิยมนะ เขาปลูกเป็นกระถางเขาแบ่งมาให้ผักกาดหอมปลูกนะเห็นไหม ไม่มีการห่วงห้ามนะคะ ไม่ใช่สงวนลิขสิทธิ์นี่ เดี๋ยวไปให้คุณลัมโบ้ก่อนจ้ะ กินขนมปังในป่า ในป่าดอกไม้ <laughs> Tack så mycket สกี้
Mm.
เอสลูทลอมลบ
Nej.
อ่ะ Tack så mycket.
Ja.
Jättebra.
Ha.
Tusen tack.
Mm. Mm. Det är jättegott.
อืม
Arroy mack mack.
อร่อยมากๆ
Mm. Passar bra i skål.
อืม
Kolla.
อ๋อ
Mm.
Hej hej. <laughs> Hallå! You sit there lite. <laughs> Jag vill sitta där.
Ja, verkligen.
Ja. Ja, <laughs> Jättegott.
Tänkte måste sallad och sen tänkte jag, nej, vi kan ta något.
คนต่างชาติเดินมาเขาเห็นถุง ย่ามของผักกาดหอมเขาสงสัย <laughs> มองไม่เห็นคน อืม กินไปพริกกินเอ๊ะนิดเดียวไหมอะไรนะ
Det är bra. Det är bra.
เราคิดนานแต่โอเค ผักก็ไม่เสีย
Det räcker. Det räcker. Jag kan äta mer sen.
อืม อืม
Jag behöver fixa sen jag kan äta på vägen.
อืม Jättebra.
Jag rör någon som skit.
อืม Amazing.
Jag hälsar på tågen
Jaha. Ja.
Släpvagn så.
Mm. Om han vill ha
Ja, ja.
ringa om han vill ha.
Ja.
Mm. Eller ska odla eller
Ja,
Tack så mycket älskling. Mm. Älskar dig. Mm. Ja, ja. Tusen tack. ป้าเก็บกันต่อ ทำแรงแล้ว
Jag glömmer handsken.
น้ำใสไหลเย็นกิ๊กเลยค่ะ อยู่ที่ข้างป่าดอกไม้นะคะ ตรงที่เราเก็บ กระเทียมป่ากันนี่แหละค่ะ น่าจะมี กุ้งมีปลาภูเขาหรือมีไอ้พวกแคป ตูกุ้งมังกรจริงๆเลยน้ำ เย็นเจี๊ยบก้อนหินใหญ่ๆเลย เวลาเห็นดอกไม้มันกระทบกับแสงแดด ดอกไม้สีขาว วิสิบปะ กับใบสีเขียวๆอุ้ย ฟินค่ะ มีความสุขมากๆเลย ใกล้ทานน้ำด้วยนะคะ เสียงน้ำ เสียงนกค่ะ ว้าว เป็น รั้วซึ่งเป็นหินนะคะ เอ็นสกไดออกโซ
Älskar metall.
สวยงามมากเลย
Ja. Ja.
ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
Spröva.
ซากเห็ด <laughs> อยู่บนตอไม้
Äta till middag.
สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ รั้วหิน คิดดูว่าความเพียรพยายาม ของคนสมัยรุ่นเก่าแก่ มีความเพียรพยายามขนาดไหน ไอเรายกหินสามสี่ก้อนออกจากแปลงผักก็บ่นแล้วค่ะ <laughs> นี่นะคะ มีหญ้ามอสเกาะอยู่ด้วยค่ะ ในช่วงฤดู เอ่อเก็บเห็ดมันคงจะสวยงามมากค่ะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผักกาดหอมจะมาเก็บภาพบรรยากาศในช่วงฤดูที่มันชุ่มฉ่ำกว่านี้ ให้ ได้ติดตามกันนะคะ กวางป่าค่ะกวางป่า วิ่งกันได้เห็นจะๆอย่างนี้เลยค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่าโรยู โอ้ย เก็บภาพบรรยากาศสดชื่น มาฝากทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้เสมอมานะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ